เปิดสวิตช์ความอ่อนเยาว์ด้วยมัทฉะ
เปิดสวิตช์ความอ่อนเยาว์ด้วยมัทฉะ
Miss Universe ปลดล็อกความสวยด้วยวิทยาศาสตร์
Miss Universe ปลดล็อกความสวยด้วยวิทยาศาสตร์ สวัสดีปีใหม่ไทยจ้า
สวัสดีจ้า
แล้วก็สวัสดีคุณผู้ดูด้วยนะคะ
สวัสดีคุณผู้ดู โอ้ยนิ้วจิ้มจมูกเหรอ
<laughs> ก็ขอต้อนรับน้องอาร์ตสู่ Miss Universe อย่างเป็นทางการ เย้เพราะรอบที่แล้วเรามากัน 3 คน รอบนี้เหลือกัน
ถูกต้อง
2 คนแบบปกตินะคะ
ถูกต้อง
สงกรานต์ที่ผ่านมาไปเที่ยวไหนมาบ้าง
นี่มีแผนเลย13นอน14นอน15นอน แล้วก็16ถูกหวย แต่ว่ามันผิดแผนไปนิดนึง วันที่ 16 ไม่ถูกหวย
16ไม่ถูกหวยเออก็กลับมาทำงานปกติเหมือนเดิมส่วนฉันจะไปพัทยามาจะบอกว่าร้อนมาก
ถูกต้อง ทุกที่ร้อนหมดจ้ะ
แต่รู้สึกว่าในกรุงเทพอ่ะมันจะร้อนมากปกติ อาจจะเป็นเพราะแบบว่าโซนพัทยามันยังมีความเป็นแบบมีลมทะเลมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่สุดท้ายก็ร้อนอยู่ดี
อ่าใช่ใช่
ฉันกลับมาก็คือเป็นในนี่เลยจ้ะ two-tone
ข้อเหรอ ตึงตึงตึงอย่างเงี้ยเหร่อ
ใช เป็นข้อเป็นข้อเป็นข้อเลยเซ็งมาก ไม่รู้ว่าจะทำยังไง นี่ขนาดแบบบางวันนะ เหมือนแบบฟ้าครึ้มๆฝนตกอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังรู้สึกร้อนอยู่ดี เออ ขนาดไม่มีแดดนะ
ต่อให้แบบไม่มีแดดใช่ไหมมันยังมีแบบ feel แบบรังสี UV อย่างเงี้ยแบบ
อ๋อ
มองไม่เห็นอะ
อืม
ต่อให้แบบฟ้าครึ้มฝนจะตกรังสี UV มีเราเลยแบบรู้สึกร้อนใช่ไหมแล้วแบบรังสี UV อ่ะมันเป็นตัวการทำลายผิวเรามากๆโดยทั่วไปคนเราเวลาจะแบบออกแดดหรือแบบไปนู่นไปนี่ก็จะทาครีมกันแดดใช่ไหมซึ่งครีมกันแดดทุกคนก็เลือกคงต้องดู UVA UVB PA SPF ก็คงเลือกแบบเลือกเยอะๆไว้ก่อนแบบ
อืม ใช่ บวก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 กันไปเลย
ทุกคนต่างรู้ว่ายิ่งเยอะยิ่งดีแต่ว่ารู้หรือเปล่าว่ามันคืออะไร
ใช่
ในแดดมี UV อย่างที่เราบอกก็จะมี UVA กับ UVB ซึ่งเป็นตัวการทำลายผิว UVA อ่ะคือ UV ที่ทำให้แบบ aging อ่ะ A ย่อมาจาก aging is like แก่เหี่ยวย่นไงอ่ะยิ่งโดนมากๆผิวเราก็จะเหี่ยวแก่
อ๋อ
ซึ่งมันจะไปทำลายคอลลาเจนใต้ชั้นผิวทำให้ผิวเราแบบโครงสร้างมันเสียทำให้แบบมีริ้วรอยต่างๆ ซึ่งแบบสังเกตไหมว่าเราออกแดดกลับมาเราจะรู้สึกว่าอุ๊ยทำไมหน้าเราแบบหน้าเราหอยอ่ะเออหน้าเราแบบเหี่ยวย่นอย่างเงี้ยใช่เนี่ย
เหี่ยวเออ
UVA คือตัวการของความแก่ ต่อมาคือ
อืม
UVB B ย่อมาจาก burning แบบ now burn baby burn อ่ะเออ
อ๋อ เออ
ใช่แบบเวลาออกแดดนอกจากเราเหี่ยวแล้วเราจะสังเกตไหมที่เราจะเป็นแบบจ้ำแดงๆอ่ะแบบที่คนแบบไหม้แดดหรือไปทะเลแล้วกลับมาเราลอก
โอ้ยฉันเคยผิวลอก
ซึ่งแบบทรมานมากแสบมากแบบ
ใช่อาบน้ำไม่ได้นะ
ใช่เขาวิธีแก้คือแบบให้เอาแบบอะโลเวล่าแบบค่อยๆโบกไม่อ่ะปืดก็ไม่ได้นะครับปืดก็แสบอ่ะให้แบบค่อยๆโปะเข้าไปใช่เหมือนจะเคยอ่านมาเขาบอกให้ใช้น้ำเย็นแบบค่อยๆแบบปรับอุณหภูมิผิวเพราะว่าผิวมันจะร้อนมากๆอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าโดนนานๆ
สโลม ลอกใช่ อ่า อ๋อ
UVB อ่ะเสี่ยงเป็นมะด้วยนะมันไปแบบกระตุ้นให้
ว้า
DNA มันสร้างเซลล์มะ
อ๋อเพราะเหมือนแบบว่าเซ่ลล์ผิวเราอักเสบอะเนาะ
ใช ใช่
อุ้ยเพิ่งแยกได้นะเนี่ยไอตัวUVA
UVA กับ UVB ใช่
กับ UVB จำง่ายมาก
ใช่แล้วก็ในครีมกันแดดอ่ะมันจะมีค่า SPF กับ PA ใช่ไหมแล้วก็สังเกตไหมว่ามันต่างกันยังไง SPF มันป้องกัน UVB ส่วน PA มันคือค่าป้องกัน UVA ซึ่งเวลาเลือกครีมกันแดดเขาก็จะแนะนำว่าให้เลือก SPF 50 แล้วก็ PA แบบ 4 บวกขึ้นไปเพราะว่ามันจะ
อืม
ช่วยให้ครีมกันแดดอะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งปกป้องผิวเราจากแสงแดดได้อย่างดียิ่งขึ้น
อ๋อ
ใช่ซึ่งอีแดดนี่แหละอุ้ยอีแดดอุ้ยใช้คำคุณผู้ชมรับไม่ได้ ซึ่งแสงแดดเนี่ยมันเป็นตัวการทำให้ผิวแบบเสียมากๆเลยแบบตัวการร้ายแหละที่ทำให้เราแบบเคยได้ยินคำว่าแก่แดดไหมแบบไม่ใช่นิสัยแก่แดดนะหมายถึงว่าหน้าเราอะแก่แดดก็เนี่ยแหละด้วยเนื่องจาก
เออ อืม อืม
UVA UVB เนี่ยแหละ
อื
ใช่
อ๋องั้นถ้าเกิดว่าเวลาเราเลือกครีมกันแดดอ่ะเราสำคัญเลยก็ต้องดูพวกค่า
SPF กับ PA
SPF กับ PA ใช่ไหม่
ใช
แต่จะปกป้องแค่ภายนอกอย่างเดียวมันก็ไม่อยู่
ถูกต้อง แล้วเหมือนแบบครีมกันแดดอาจจะต้องมี feel แบบทาซ้
แล้วหลายๆคนคิดว่าก็ได้รับการปกป้องจากภายในแล้วตามเทรนด์โดยที่ไม่รู้ตัวให้ทายมันเป็นเทรนด์อะไร
ำเทรนด์ กินชาเขียวแน่นอนตอนนี้มัทฉะ
ถูก
ราคาเทียบเท่าทองคำได้เลยตอนนี้
จริงหลายคนไม่รู้ชาเขียวมัทฉะเนี่ยที่กินกินเข้าไปนะคะนอกจากจะช่วยระบบเผาผลาญแล้วยังช่วยกันแก่ได้ด้วยอ่ะ
เดี๋ยว
งงสิบางคนไปสังเกตผิวตัวเองหลังๆที่กินมัทฉะปุ๊บแบบเฮ้ยผิวเราดูแบบ
ผิวเด้งเหรอ
มันดูเด็กดูแบบอัศจรรย์โดยที่ไม่รู้ตัวบางคนอ่ะเรียกเป็นชาเขียวมัทฉะแต่จริงๆแล้วชาเขียวกับมัทฉะมันคนละอย่างกันใช่ชาเขียวเนี่ยคือเขาจะเอาทั้งใบทั้งก้านอ่ะแบบมาเป็นเบ็ดเสร็จอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาอบแห้ง
อ่า ไม่เหมือนกัน ก็คือตามโฆษณาที่แบบเด็ดยอดอ่อนป๊ออ่า
ปื้อ แล้วก็ไปอบไปทำแห้งแล้ววิธีการชงก็ง่ายๆก็คือใส่น้ำร้อนเข้าไปปุ๊บก็พอน้ำมันเปลี่ยนสีเป็นสีชาเข้มๆก็คืออ่ะกินได้แล้ว
เทน้ำร้อน อิสอีทอีทได้
ใช่แต่ตัวมัทฉะเนี่ยคือเขาจะไม่เอาก้านเขาจะใช้แต่ใบแล้วก็เอาใบเนี่ยมาบดจนละเอียดจนเป็นเหมือนผงแป้งแต่จะเป็นสีเขียวสดสีเขียวเข้มอะเนาะ
อืม
ความแตกต่างก็จะมีแบบ รอบการเก็บตามฤดูกาลการนำไปหมักเอาไปไว้ในอุณหภูมิตามที่กำหนดและยิ่งละเอียดยิ่งพิถีพิถันอะเกรดมันก็จะสูงขึ้นอย่างที่เราเคยได้ยินเรื่องเกรด
อืม
PP ใช่ไหมแล้วก็จะมีเกรดที่เอาไว้แบบชงกับลาเต้ได้หรือว่าเป็นเกรดเบเกอรี่ซึ่งวิธีการก็จะยุ่งยากกว่า
อ่า
ชาใบนิดนึงตรงที่แบบว่าจะต้องแบบเอามาล่อนให้มันแบบไม่ติดประจุกันแล้วต้องตีเป็นตัว M เป็น N คือทุกคนอะทุก
กรรมวิธียุ่งยากมาก
ฉันก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เข้าวงการนี้ทุกเช้าอยู่อย่างนี้ค่ะ ทุกเช้าฝึกกล้ามแขนทุกเช้า
ใช่
แต่ไม่ว่าจะเป็นชาเขียวหรือมัทฉะเนี่ยตัวชาเขียวมีประโยชน์มากๆคือในชาเขียวมีสารสกัดที่ชื่อว่า EGCG
ผมชื่อไฮโซเนาะ
เดี๋ยวจะขึ้นไว้นะคะเพราะว่าจำชื่อเต็มไม่ได้เหมือนกัน
จำไม่ EGCG
ใช่ EGCG อ่ะเขาเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ประสิทธิภาพสูง
อ่ะ
คือเขาจะไปช่วยปกป้องโครงสร้างโปรตีนอิลาสตินและคอลลาเจนแบบล้ำลึกเลยซึ่งสองโครงสร้างเนี้ยมันจะถ้ามันถูกทำลายนะ
อ่า มันก็จะหอย
มันก็จะเกิดริ้วรอยจุดด่างดำเกิดปัญหาผิวแบบตามมาเยอะแยะเลยแหละนั่นก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีเขาเรียกว่าแก่
อ่า ริ้วรอย
มันก็จะแก่ตามวัยบ้างบางคนก็จะแก่เกินวัยบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แก่เราจะไม่แก่สมวัย
ใช่เราจะไม่แก่สมวัยแต่ถ้าเกิดว่าได้รับสารจากในชาเขียวอันนี้เข้าไปอ่ะผิวของเราก็จะดูอ่อนเยาว์แต่ก็อย่างว่าใครที่กำลังตามเทรนนะช่วงนี้คือเห็นแบบดาราอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆคือแบบเข้าวงการมัทฉะให้แฟตแต่บางคนเข้าแล้วออกเลยก็มี
อ่า
เพราะบางคนบอกว่าเหมือนอีฉันกินหญ้าเลยค่ะ
ใช่แบบมันเขียวๆอะเนาะ
ใช่ บางคนแบบสาหร่ายไม่ไหวหรือบางคนจะต้อง add on แบบน้ำเชื่อมอะน้ำตาลอีกไม่ได้ช่วยนะคะผิวอักเสบได้เป็นสิวอีกหรือบางคนแบบใส่ผสมนมมันก็ไปเจือปนอย่างอื่นใช่แล้วสุดท้ายบางทีอ่ะจะบอกว่าในชาเขียวจริงๆแล้วเขาเรียกว่ามีคาเฟอีน
ถูกต้อง มันก็นมอ่ะเออ อ่า
บางคนแพ้มันจะไม่ได้แค่สาร EGCG มันจะได้คาเฟอีนมาด้วย
ใช่พวก
พออาการแพ้ปุ๊บก็จะมีอาการแบบว่าวิงเวียนมึนหัวหรือว่า
ใจสั่น
คลื่นไส้ใช่มันก็อาจจะไม่เหมาะกับคนที่แพ้คาเฟอีนด้วย
ใช่ ซึ่งอย่างที่บอกว่ามัทฉะมีประโยชน์มากเพราะว่ามีสาร E อะไรนะ
แล้วราคาแพงด้วยนะ
E
EGCG
ชื่อยากมากแต่ว่าจะกินให้ได้ประโยชน์อ่ะเขาแนะนำว่าให้กินแบบเพียวนะ
เพียวใช่
ตีกับน้ำเพราะว่าอย่างบางคนแบบอุ้ยอย่างที่บอกว่ามันแบบเขียวมากอุ้ยไม่ไหวแบบเติมน้ำตาลแฟต
แล้วเรายิ่งเกรดที่ แล้วยิ่งเกรดแบบอย่างชาพิธีอ่ะมันจะแบบว่าเพียวแล้วมันกินง่ายหน่อยแต่ว่าราคาอย่างที่เธอบอก
ใช่ ราคาเทียบเท่าทอง
เท่ากับทองเลยตอนเนี้ย
แบบบางคนกินยากไงอุ้ย ผสมนมผสมน้ำตาลเข้าไปประโยชน์ได้เท่านี้นี่น้ำตาลมาฟุ้ง
อย่างนี้เลย
กินจนแบบเบาหวานเลยจ้ะ
ใช่แต่สำหรับใครที่ดูถึงวินาทีตรงนี้นะคะ
ใช่วินาทีตรงนี้วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำ
วันนี้เราก็มี <laughs> ก็อย่างว่าเราก็อยากแนะนำไอเทม่ดีๆให้กับคนที่ดูถึงตรงนี้ที่แบบว่าเข้าวงการชาเขียวปุ๊บออกปั๊บไม่เป็นไรเรามีตัวช่วยก็คือน้องซันเวทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วซันเวเป็นวิตามินกินกันแดดใช่ไหมแต่รู้ไหมว่า
ใช ถูกต้อง โอเคอะ ได้ ได้อะไรวะใช่สิ <laughs> ได้อะไรวะ
ในซันเวอ่ะเขาก็มีสารสกัดจากชาเขียวเหมือนกันเพราะฉะนั้นไอสาร
อ้าว
EGCG อ่ะก็จะมีอยู่ในซันเว
ถือว่าเลิศ
ใช่แล้วนอกจากนี้นะนอกจากจะช่วยเรื่องการแก่แล้วเนี่ยเขายังมีแอตาแซนทินจากสาหร่ายสีแดงสารสกัดจากองุ่นแล้วก็มีวิตามิน
อ่า
E วิตามิน C ที่ฟังมาทั้งหมดอ่ะมันคือสารต้านอนุมูลอิสระทั้งหมดเลยอย่างที่บอกไปต้นคลิปเนาะว่าแสงแดดอ่ะมันสามารถทำร้ายถึงระดับเซลล์ผิวเลยนะ
ต้านอนุมูลอิสระทั้งหมด คือมันไม่ได้แบบแค่ทำให้เราดูอุ้ยหมองคล้ำมันลึกลงไปกว่านั้น
ใช่ ลึก เซลล์ผิวเราเสียหายได้พอเสียหาย่ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ตามมาอย่างแรกที่เห็นได้ชัดคือผิวมันคล้ำเนาะหรือบาง่คนแบบอักเสบง่ายแบบแสบแดง
ใช ใช ผิวไม่อิ่มฟูผิวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็นำไปสู่การเป็นริ้วรอย
เป็นแล้วก็ถ้าหนักไปคนอาจจะเป็นมะเลยก็ได้
ใช่ซึ่งแสงแดดอ่ะพอมันทำให้เราอ่ะเกิดอนุมูลอิสระแล้วอ่ะมันก็จะเกิดปัญหาผิวแบบนี้แหละตัวซานาเวเขาก็เลยจะเข้าไปดักจับอนุมูลอิสระพวกนี้เพราะเขามีสารต้านอนุมูลอิสระทั้งหมด
อ่า ใช่เขาเรียกว่าสารกันแก่
แล้วถ้าเกิดว่าเรากิน maintain ในระยะยาวนะผิวของเราก็จะแข็งแรงขึ้นด้วย
อ่าใช
ดัง่นั้นปัญหาผิวที่พูดมาตอนแรกเนี่ยก็จะ ลดน้อยลงหรือบางคนอาจจะไม่เกิดเลยก็ได้
ถูกต้อง
ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเรื่องผิวคล้ำอาการแสบแดงหรือผิวอักเสบง่ายก็จะไม่มีผิวจะสว่างกระจ่างใสแบบสม่ำเสมอด้วย
ใช่แล้วก็อย่างถ้าในยุคที่เราต้องทาครีมแดดมันต้องทาซ้ำแต่ว่าอันเนี้ยมันสามารถปกป้องผิวของเราอะได้ทั้งวันเลยไม่ต้องแบบกังวลว่าอุ๊ยครบแล้วอุ๊ยเวลาอุ๊ยเนี่ยต้องทาแล้วต้องทาแล้วอย่างเงี้ย
เออ ใช่บางคนพกกระเป๋าแบบใส่ได้แค่ลิปหนึ่งอัน <laughs> เช่นเธอ
ใช่กระเป๋าจิ๋ว
ก็จะลำบากนิดนึงหรือบางคนอ่ะ ที่มีอาการแพ้สารในกันแดดเงี้ย
แพ้สาร
Sunaway ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
หรือไม่ใช่บางคนแพ้สารบางคนทาครีมแดดแล้วหน้าป๊อปเนี้ยก็ไม่ได้เป็นทางเลือกหนึ่ง
เออ มันก็หลากหลายสิ่งมากเพราะเดี๋ยวนี้กันแดด่ก็มีหลายแบบอะไรอย่างนี้เนาะก็เลือกตามความเหมาะสมแต่สำคัญคือนอกจากดูแลภายนอกแล้วก็อย่าลืมดูแลภายในด้วย
ใช ถูกต้อง แต่ไม่ใช่ว่ากินแล้วไม่ต้องทากันแดดนะก็ยังแนะนำให้ต้องทาอยู่
ก็ยังแนะนำใช่เป็นการแบบว่าดูแลควบคู่กันไป
ทั้งภายในและภายนอกใช่
ใช่
ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะ
กดติดตามพวกเราด้วยนะ